รักใหม่เอี่ยว 2,000 ล้าน รักครั้งใหม่เอี่ยวลูกโซ่ 2,000 ล้าน หวานใจซาร่าคาซิงกินีเศรษฐีสิงคโปร์ไม่รอดเป็นหนึ่งในรายชื่อล็อตเดียวกับดีเจแมนใบเตย เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แต่ติดตามเรื่องอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D DSI ได้แจ้งมีการแจ้งข้อกล่าวหากับทางดาราและผู้มีชื่อเสียงหลายราย หนึ่งในนี้มีชื่อของพิงกี้สาวิกาชัยเดชดาราสาวชื่อดังพร้อมคนในครอบครัวใน 3 ข้อหาทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน รวมผู้เสียหายกว่า 9,824 คน และมีการกู้ยืมเงินรวมกันมีความเสียหายทั้งสิ้น 2.5 พันล้าน เพจรวบรวมผู้โดนโกงเล่ายับเป็นฉากๆแฟนใหม่ซาร่าคาซิงกินีมีชื่อเอี่ยว Forex 3D ในวันที่ 15 กันยายน 2565 โดยเป็นออกหมายเรียก 4 คนแรกจากชุด 16 คนที่จะโดนดำเนินคดีเพิ่มเติม ซึ่งทั้ง 4 รายจะโดน 3 ข้อหาหลัก ล่าสุด Forex 3D ทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้โพสต์รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่และการออกหมายเรียก มีเปิดชื่อมาเพิ่มละ เดี๋ยวจบงานล้างจานเสร็จจะมาขุดให้ฟัง ว่าแต่ละตัวในนี้เกี่ยวข้องอะไรกับ Forex 3D บ้าง ซึ่งนอกจากดีเจแมนกับใบเตยแล้วยังมีบุคคลอื่นๆในความผิด Forex 3D ล็อตเดียวกันนี้อีก 4 ราย คือนายปบกลปานีต นางพรหมพรกลปานีต นายอดัมหรือเอ็ดดี้โพกาลี และนายดาริวยัง ชาวสิงคโปร์ นายดาริวยัง สิงคโปร์ มือถ่ายเทเงินของ Forex 3D ในตอนนี้เป็นสามีใหม่ของซาร่าลูกสองภรรยาเก่าไม้พิรัตสถานะปัจจุบันหลบหมายจับ นายดาริวยังคือใคร นายดาริวเป็นคนสิงคโปร์นะครับ เป็นคนที่ DSI ระบุว่าเป็นชาวต่างชาติคนเดียวในกลุ่มผู้ต้องหาล็อตที่ 3นายดาริวยังหรือนายยังเป็นมือขนย้ายเงินออกนอกประเทศของ Forex 3D นายดาริวยังเป็นหนึ่งในผู้ที่จะถูกออกหมายจับจากทาง DSI ใน Forex 3D ล็อตเดียวกับ DJ Man เนี่ยแหละ ก่อนหน้านี้นายทำงานเป็นบาร์โฮสตัวท็อปมากๆมาก่อน มีฉายาเหลี่ยมทองเพราะค่านั่งดริงก์แพงมาก เรียกมาทีหมดเป็นหมื่นก็ไม่ได้จับขอให้คุณซาร่าโชคดีครับ กับความรักที่เหลือเวลาอีกไม่นานในครั้งนี้ครับ